Travel around by Shall We มหัศจรรย์นิวซีแลนด์ สวรรค์แห่งเกาะใต้ สิบ วัน แปด คืน ทริปเดียวจบ ครบทุกไฮไลท์ที่สุดของเกาะใต้ นิวซีแลนด์ในฝันของคุณอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม นี่คือการเดินทาง สิบ วัน แปด คืน ที่จะพาคุณไปสัมผัสกับความงามระดับโลก ตั้งแต่ทะเลสาบสีฟ้าคราม ธารน้ำแข็งสีมรกต ไปจนถึงกิจกรรมสุดมันที่ควีนส์ทาวน์ ที่นี่คือการผจญภัยที่จะทำให้คุณรู้สึกราวกับกำลังสำรวจ ดินแดนในนิยาย และกลับมาพร้อมกับภาพถ่ายที่สวยที่สุดในชีวิต จองเลยก่อนที่ที่นั่งแห่งความสุขจะเต็ม เส้นทางทัวร์และประสบการณ์สุดอลังการบนเกาะใต้ ทัวร์นี้ออกแบบมาเพื่อพาคุณสัมผัสกับความหลากหลายของเกาะใต้อย่างเต็มที่ เทคาโป และปูคากิ สถานที่ทะเลสาบเทคาโป และโบสถ์แห่งคนเลี้ยงแกะแสนดี พร้อมชมอนุสาวรีย์สุนัขต้อนแกะ วัตถุประสงค์เป็นพักผ่อนจิตใจและดื่มด่ำความสงบ ถ่ายรูปทะเลสาบสีฟ้าเทอร์ควอยซ์และโบสถ์เล็กๆ อันเป็นสัญลักษณ์จากนั้นไปชมทะเลสาบปูคากิ ที่ได้ชื่อว่าทะเลสาบนมสีฟ้า Blue Milk Lake ที่มีฉากหลังเป็นภูเขาเมาท์ครุก อันยิ่งใหญ่เพื่อชื่นชมทิวทัศน์ Million Dollar View ที่งดงามที่สุด ธารน้ำแข็งแทสมานและออกตามล่าดวงดาว สถานที่อุทยานแห่งชาติเอโอรากิเมาครุก และกิจกรรม Glacier Explorers ล่องเรือชมธารน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดของนิวซีแลนด์ ตามด้วยกิจกรรม Stargazing ยามค่ำคืน ถ้าสภาพอากาศเอื้ออำนวย วัตถุประสงค์คือ ผจญภัยในโลกน้ำแข็ง สัมผัสก้อนน้ำแข็งอายุนับพันปี และเปิดประสบการณ์เหนือธรรมชาติ ด้วยการชมทางช้างเผือก และปรากฏการณ์แสงใต้ด้วยตาเปล่า ในเขตอุทยานแห่งความมืด Dark Sky Reserves Queenstown เมืองหลวงแห่งการผจญภัย สถานที่และกิจกรรม Jet Boat เรือล่องแก่งด้วยความเร็ว สามร้อยหกสิบ องศา ขึ้นกระเช้ากอนโดล่าสกายกอนโดล่าสู่ยอดเขาบ๊อบส์พีค พร้อมเล่น Mountain Coaster Luge สามรอบ Mountain Coaster Luge Luge วัตถุประสงค์ ปลุกอะดรีนาลินและท้าทายความกล้า สนุกสุดเหวี่ยงกับกิจกรรมผจญภัยระดับโลก และชมวิวพาโนรามาที่สวยที่สุดในโลกจากยอดเขา มิลฟอร์ดซาวสถานที่และกิจกรรม ล่องเรือมิลฟอร์ดซาวครูซ ชมฟยอร์ดที่ได้ชื่อว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์อันดับ แปด ของโลก วัตถุประสงค์คือ สัมผัสกับความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ ตื่นตาตื่นใจกับหน้าผาสูงชัน น้ำตกโบเวน และแมวน้ำที่นอนอาบแดด เป็นการเติมพลังงานแห่งความอลังการของโลก ฟาร์มและความเป็นอยู่ สถานที่ ฟาร์มแซลมอน High Country Salmon ชิมซาชิมิสดๆ ไร่องุ่นกิบบอสตันวัลเล่ ชมถ้ำบ่มไวน์และ wine tasting เรือกลไทยโบราณ ที เอส เอส เอิร์นสลอสู่วอลเตอร์พีคฟาร์ม ชมโชว์สุนัขต้อนแกะและตัดขนแกะ ฟาร์มชามาร่าอัลปาก้า ป้อนอาหารอัลปาก้า และนั่งเรือพายชมเมือง Punting on the Avon River ที่ Christchurch วัตถุประสงค์คือเจาะลึกกับวิถีชีวิตชาวนิวซีแลนด์ ชิมไวน์ชั้นเลิศ ลิ้มรสแซลมอนที่สดที่สุด และสร้างความผูกพันกับสัตว์น่ารัก พร้อมเรียนรู้อุตสาหกรรมที่สำคัญของประเทศ เส้นทางรถไฟสุดอลังการ กิจกรรมนั่งรถไฟสาย Trans Alpine Train จาก Greymouth สู่ Christchurch ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในเส้นทางรถไฟที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก วัตถุประสงค์คือ พักผ่อนสายตาและจิตใจ ชมทัศนียภาพอันงดงามของเทือกเขาแอลป์ตอนใต้ แม่น้ำ และทุ่งราบแคนเทอร์เบอรี จากหน้าต่างรถไฟสุดหรู หมายเหตุ เรื่องศาสนสถาน ทัวร์นี้เน้นการชื่นชมความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติและวัฒนธรรมสมัยใหม่ของนิวซีแลนด์ ไม่มีการไหว้พระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบไทย แต่การได้ยืนอยู่ต่อหน้าธารน้ำแข็ง และฟิยอร์ดอันศักดิ์สิทธิ์ คือการสักการะความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ คุณจะได้รับพลังบวกจากโลกใบนี้ และความรู้สึกถึงความสงบทางจิตใจอย่างแท้จริง สรุป ทำไมทริปนี้คือการเดินทางที่ดีที่สุดของคุณ ถ้าไปลูกค้าจะได้อะไร คุณจะได้รับประสบการณ์การผจญภัยแบบครบวงจร ตั้งแต่ความตื่นเต้นสุดขีดในควีนส์ทาวน์ไปจนถึงความสงบงามของธรรมชาติที่เทคาโป คุณจะกลับมาพร้อมกับความทรงจำที่ไม่มีวันลืม และพลังงานในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ที่สดชื่นราวกับอากาศบริสุทธิ์ของนิวซีแลนด์ ทำไมถึงควรไปที่นี่ เพราะเราได้รวบรวมทุกสิ่งที่ห้ามพลาดบนเกาะใต้ไว้ในแพ็กเกจเดียว ราคารวมค่าวีซ่า ค่าทิป local และค่าเข้าทุกสถานที่เรียบร้อยแล้ว จ่ายครั้งเดียว เที่ยวสุดคุ้ม บรรยากาศที่จะได้รับ บรรยากาศแห่งความบริสุทธิ์และอิสระ ที่โดดเด่นด้วยอากาศที่เย็นสบายตลอดปี ภูเขาสูงตระหง่าน และสีฟ้าครามของทะเลสาบและธารน้ำแข็ง เป็นการเดินทางที่ปลดปล่อยจิตวิญญาณของคุณให้เป็นอิสระ ศูนย์หกถึงสิบห้า เมษายน หกสิบเก้า ราคาทัวร์เริ่มต้นเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รับจัดทัวร์กรุ๊ปเหมา กรุ๊ปส่วนตัว เราพร้อมสร้างสรรค์การเดินทางในฝันของคุณ บริษัท Shall We Travel จำกัด ใบอนุญาตท่องเที่ยวเลขที่ ททท สิบเอ็ดทับหนึ่งหนึ่งสองเจ็ดสอง โทร ศูนย์ แปด แปด เก้า สี่ เก้า สี่ หก สี่ ไลน์ เจ เก้า สี่ หก สาม สนใจรีบทัก รีบจอง สอบถามได้ค่ะ อย่าปล่อยให้สวรรค์แห่งเกาะใต้เป็นเพียงความฝัน